အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ဗာပွဲပြီးပြီးဆိုတော့ဒီကျွန်တော်1 championship ပဲเล่นลายอมเปโอเคကျွန်တော်ဒီညมาတော့ปวยจูปวยจูอินทาวิวตะคูสักกันไปบ่มั้ยถ้าจ้าတော့ดูแลဆိုတော့ကျွန်တော်เกียนไฟเตอร์ไทยเกียนไฟเตอร์เซียร์เบ็ดบาดูแลตุลุ แกยหลูမျိုးအတွက်ကပတ်တစ်ခုရအောင်လောက်ပြမဖိုက်တာဒါပေမဲ့သူ့အိမ်ကတော့အခုတော့အလံဝေးနေသေးတယ်တော့โอเคသူ့အိမ်ကတော့အလံဝေးနေသေးတဲ့ဒါပေမဲ့ပွဲကတော့အဆက်မပြတ်ပဲโอเคဒီလာမယ့်ပွဲမှာဒီလာမယ့် wifi 5g 35k ဒီဇင်ဘာလ 6k ရဲ့နေ့ကျင်ပါမယ့်ပွဲမှာသူနေ ဒီနော်ဝိုင်းဖိုက်တာတရားဖြစ်တဲ့ပကော်နဲ့ပကော်နဲ့ဝန်ကတွေ့ပိလိုက်တော့ MMA ဆိုရင်ပကော်ကတင်းစိုးကြီးရဲ့ဖိုက်တာဟောက်ဆင်းဆန်နဲ့အရင်တော့ဝန်ကတွေ့ပိတယ်ဟောက်ဆင်းဆန်ကလည်းနေမကောင်းလို့ပါဖြစ်လာတော့မတီးဘူးနေမကောင်းပဲပြောတာပဲကိုယ်ကလည်းနှုတ်ထွက်သွားတယ်ကိုယ်ကလည်းနှုတ်ထွက်သွားတော့ဆီရဲ့ပက်ကိုဝန်ကအသာခိုးတော့ 不要问孙咯，这个做十二班六月份，不要做十二班嘞。你前边提养老一一块钱嘞，养老养老，那你可能养老的，你前边身体养老咯。前边讲嘞，哎六月份，过了怎么样？这人家农村的乖嘛，路上车比较会会少嘛不？路上面坏道个嘞，该弄坏道，万一坏道嘞，下面玩嘛？ ဝမ်းမနުပွဲထိုးရသေးတယ်။ဒီအပက်ကျတော့အစ်ကိုကျော်ကိုများတော့ပေါ့ဝမ်းမကျတော့။ Okay ဝမ်းမနުပွဲထိုးပြီမဲ့လဲပကော်ကဆရာတရဆရာတဘာပဲ။ဘာဖြစ်လဲဆိုသူဝမ်းမထိုးပြီမဲ့သူနိုင်ငံသားတွေမှာသူကဆရာလောက်နေနေပြမွေးထိုင်းမွေးထိုင်းပညာကပိုးချနေတဲ့ဖိုက်တာတွေ။ Okay, okay. okay. กูเียเปร so, uh ียบไปล่วยอินดเจียา่ี่มาเลปอลิงก่ย่ะ let's go ไสวัสดีครับผมเสอร์แบ็ครพ49ครับเด็กั้น้อนครับต่อยันสท้ายปีก็เซนิฟช์เวาเอ็ล่นใเลเีเจียบ่อวละดีนี่กองนี่กองไปมา่วันลเนี่จาง้ร ดิซิบัล่า่นักเขานั่งง่ายน่าสมงปบ่แม่มาไฟตาเด้อบาลามาไม่หดอู้สินอยปีบอ่ะสินอ้ยกูว่าเขาเปลยนดาราว่าเขาเปยนดาาสินอุ้ยปีดอู้สำหรับวันที่สิบเก้านี้ก็ฟิตมาตลอดกับหลังกับป่วยก็ซ้อมมาตลอดสัวนนี้ดูแลสินีชิบีได้ตัวตัวตัวาชาบ้าแ่เลยดีกว่าไฟเลย ไวไฟนั้นทีไวไฟนั้นวาวัวงาตูเต็มได้อะไรที่อูแวนั่นเลยเอามาตัวเวทเช่เวทเี่ไหมยังจามาตูยยาวมาแล้วมา比如说ตัวพิชานาตัาล่ะตัวพ้ชานะพิจาราตัวอะไรมาบริเนี่ยทเทรนี่ล้ว่อสินที่เบได้ลงหน้าที่นี้ตัวที่นี่ปล่อยแค่ประมาณกี่สัปดาห์ก็กือบเดือนอยู่นะครับก็เือนก่น ก่อนหน้าก็มีการเตรียมตัวทำใช่ครับนีเปใช่ไหมที่แล้วนี่เวลดนี่แรกขค่นั้ก็เล่าเราซิมบอตุตี่ลักตัวเว้นความาสกตวมาตลอดแล้วก็ทางทีมงานแจ้งมาว่าจะได้ต่อยแทนที่ศึกษาลก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับช่วยคอยแทนติดตักใช่ครับจุดใจก็เราดีว่าดีกว่าเนี้ยเพราตว่าสิ วเดว่าตัวฉัมา c o n s e r o ม่เสิยงเนี่ยวิทว่าหมไ่เป็นปัญบาลตัวุดที่ได้รเหมือนกับปกรณแล้วก็เหมือนเหกับว่ามันก่อนหน้ามีความสักับพี่เขาใช่ครับเราย้อนที่มีก่อนหน้านั้นเหมือนกับเคยลงงกอเลยกับพี่รามาก็เมนี <p <p ้ปีก่อนเนี้มีแน่าปกรณ์เนี่ยเนี่ยยินี่ธรรมาเาไรอ้ยิงอ่ตัวเนียตัวเนี้ย่เนี่ยตัวเนีย ตลอดกู้ะมาเล่นเจนี่จะไฟเสียดบ้าไปตอนนี้ยังนี่เราตอนที่พี่เขาหยุดหยุดไปนานตอนนั้นพี่เขาก็สอนมวยแล้วก็ได้ไปซ้อมด้วยกันที่พระรามสี่มวยไทยคาเดมี่ครับแล้วก็ได้เล่นเชิงได้เรียนรู้อะไรจากพี่ปามเยอะครับตอนนั้นก็พี่ปามก็แนะนําเทคนิคมวยไทยสอนมวยผมด้วยเพราะตอนนั้นผมก็มีรายการต่อย บยเงนาะตัวเล็กจินบอนีกลาวัวกูเรงน้ฟอลฟลังสีมาที่ปกอล้วตูเต็มเลรบอลปีนเด็กลจ้ารวตัวนีกอากอแล้วตูมวยไทยเดล่นมวยินยัวร์อคเวอรดบารกตูเต็มไปเล้เสียดบ้าลเนาะตัวรารู้จักกันอยู่พอาที่นเหมือนกันจะไดยินนี่เด้อตั้งใจนัแสดงมแบบรายการแจ้งว่าต้องมาเจอกับคุณพี่ที่เคยลงนวไปจอมด้วยกันมา ก็ถามว่าหนักใจไหมมันก็ไม่ถึงกับหนักใจครับว่าเราโตมากับมวยมันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วที่มันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาครับแต่สำหรับผมถ้าเป็นพระเอกก็ยังไม่อยากชกกับพี่เขาตอนนี้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสนิทกันเคยโดนพี่เขาพี่เขาสอนมวยเรามาก็ยังไม่อยากชกเท่าไหร่แต่ในเมื่อมันต้องมาชกกันก็ต้องชกครับอาจารย์<ด>อาญินเราเชไหนแล้วถ<ด>ึงม<ด>ันชกจ้ิงหรอถึงมัโชเจิ เดีวตอนนีนี่ดาราศูนย์ดาราเมื่อละเวียะที่ก็ไม่ทันไม่ลเวียสุูนตอนี้ใจ้าไอศวรรษศูยแล้วทัวร์มาแวียดที่กแต่เก่ดน้่แลจ้วต้องมาทัวจิ้งปก่อนหนี้ตัวยามาบลูกเจ้าไม่ใช่เสื่เลยใล่วรล่องอะปก่อนนี้ทัวรมาสุนยอก็แล้่เนี่ยละต้องมาทัวจิ้งบที่ผมถ้าผมก็ผ่านพี่ประกันไปได้ก็ ดีครับดีสำหรับต yeah. ัวผมครับสกีเราตัวที่ปรอบตัวจบชั้นไหนนะตัวตัวยตัวปามันแล้วผมพูดแล้วเท่ากันทุกคนเปี้ยนความรู้สึกของเราในไฟนี้จะคล้ายๆกับตอนที่คุณต่อยกับเสกสรรเลยป่ะครับก็ไฟนี้กับไฟที่ต่อยกับพี่เสกสรรเหมันก็พี่ปังกับพี่เสกสรรเขาคนละสไตล์ครับต่อยกับพี่เสกสรรพี่เสกสรรเขาเดินเข้าหาผมเหมือนก็ค่อนข้างจะต่อยง่ายแต่ต่อยกับพี่ปังพี่ปามเขา ฝีมือครับฝีมือดีครับเราอาจจะเป็นฝ่ายเดินหาเขาก็ได้ในในวันนั้นว่าสุดมีายแล้ที่ประกอบเนี่ยที่สนานะเพื่อนที่เพื่อนนี่นะจีเป็ยู่ลมเลยวะนี่สีบอมันทีเ่เพราว่ามีตู้มาลาวะและะ้วจากนั้นมาตู้ลาบูเลยที่ประกอบจา้าเราที่ปีนยาใบสยามเต้าเนี่ยประกอบปีนยาเกาเนาะมวยไทย สิสังกาเรืงมสิสังการไฟตาดมาไฟตาดมาส่วนลารานี่สิสังการเบกียเบกียอะมสิบุหงาเจ้าสิสาตัตัไฟตาสัสัตกรตัวละกทัวรเลยนะที่มึงอ่ยิกอเห้าจาตัปีญญาไปน่ะมาปนญาน่ปาไปน่ะมสตัเบกี้ไฟตาสวทวเลยนะ ในความรู้สึกของเราครับเราหนักใจอะไรในความเป็นตัวประกอบมากที่สุดครับก็ถามว่าหนักใจไหมก็น่าจะฝีมือครับบารมีมวยของพี่ปาลมากกว่าแต่หมายถึงมาเท้าเข่าศอกอาวุธก็ผมก็มองว่าผมคุงไม่เป็นรองพี่ปาพี่ปาลเยอะครับก็น่าจะเป็นรองแค่ประสบการณ์ครับุดงได้ประกอบเนี่ยมีเราอเนี่ยตัวยจะแบบพี่อาเนเลย ဒီတော့ကတော့ဒီဖိအားတေ र र ာ့တိတ်မမြ र, ောက်တေ द द ာ आ, ့ဒါပေမဲ့ဒီကတော့ပကော်ကြတေ ओ, ာ့ဒီကတော့တပ်ပဆောင်တဲ့ရုတဒါရုတဒါအကောင်ရတော့ရုတဒါအကောင်ရတယ်ဒီကတော့သူကအားပါတယ်ဖိအားများမလဲဆိုတော့ဒီကတော့အဲ့ဒီဟိုဘယ်လိုပြောရမလဲဗျာ อะไรวายต์ตบายเนี่ยบอวายตบไยเนี่ยจากระบกรวัดตัวแค่ปุ่มยารเลยตบเบาตบเบานี่เป็นครับผมถามยอม้อนเป็นคุณรู้จักประกรณ์ครั้งแรกในตอนไหนนานอย่างประกรณที่ราจารพิลาสเลยรู้จักกับพี่ประกรณมานานนานมากแล้วตั้งแต่เริ่มมวยแล้วครับที่ราจารพิลาสแล้วก็ได้มาสนิทสนมกันก็คือกาท,าาที่พี่ประกรณอ่าไปสอนมวยผมที่มวยทาคาเดมี่พระรามสี่อันนั้นคือสนิทก,กันแต่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยใช่ครับแล้วตอนที่เราเป็นเป็น เป็นดูเขาอะดูเขาชกอะอันนานยังโหนานแล้วครับตั้งแต่พี่ประกรณ์ต่อยกับพวกพี่สิทธสารพี่เพชรบุญชูต่อยกับเป็นสิบปีแล้วตัวเกลารัสเซียเนวนะใช่ครับโอเคแล้วในมุมมองเราเราคิดว่าประกรณ์เนี่ยเขามีเขามีจุดอ่อนไหมประกรณ์อาเนจีชิลาจุดอ่อนพี่ประกรณ์นี่เรามันก็หายากครัใช่ไหมแี่คนละแขนแน่จรจงเดินก็ได้ถอยก็เป็นก็ ครบเครื่องอะครับแล้วก็จะไฟตาระยะเลยเอาชาระยะเลยใช้พลังงนสู้กันมากกว่าเพราะว่าถ้าประสบการณ์ฝีมือนี้ก็คงคงกินพี่เขายากเราต้องใช้กําลังเข้าหาพี่เขาเพราะอะไรจะรอที่คนนี้ปัญยาไบ้ใส่มาเราตัวเราตัวมาซาดาวะเลาได้แม้ตัวปลุกใจตัวตัวเราอ่านไบ้มา กอาอีบเชื่อดีมัตุบตรงปู้รง้เลยไหมเีเด็กปีปี้าไปสั่งยกัตกอตัวมีอูเลยตัอปูก็比อาาอสั่งยัวตุบต้ง比如วเน比如เอน้มว่าเป็นไหยเลนไหนมาเหมือนตัวประกอบเองจะหายไปนานหยุดไปนานอันนี้ จะได้เข้ามั้ยก็ก็ว่านวิราจาวีราก็รู้สึกว่าเค้าก็เคลื่อนไหวว่านวิราจาวีอะไรอ่ะตึกอะไรหูเน็ตแว้เน็ตหูเนล่ะอาเนเจกปกวยอาเนเจกล่ะอ่ะปกวยปวยเนวีราจาวีเลยเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เฉ็ดกับปกวยอาเนเจกติก็แล้วไม่เข้ารู้อ่ะปกวยดิว่ามาไม่ท้อไปแม่ดิญี่ปุ่นနိုင်ငံมาเสียล้อมเนี่ยတော့ ก็ผมก็เป็นเพื่อนกับเขาในเฟซนะอะไรก็เจอเขาเคลื่อนไหวตลอดก่อนที่เขาหยุดไปนานก็ก็จะไปในงานมาปักผู้เลยเนยคราวนี้เรื่องน้ำหนักนะไปที่แล้วเราต่อย140คราวนี้มาเป็นทันเปลี่ยน145เหมือนไซแบ็คต่อยหน้าเนี้ยเคยบอกว่าจะไปต่อยไว้3ค่ะสวิงขึ้นลงทีนี้เป็นน้ำหนักเราไม่ครับไฟนี้ต่อย140ครับต่อยได้ที่ถึงกันใช่ครับเป็นรุ่นแบบ140ใช่จุดเพิ่มมาตรงนี้ไม่ได้นี่ยตัวอ่ะผมนี่ชีละดี ไปไปสยามแค่เคสียวมีชว่าที่่าดูยนเน่เ็ัโอออะไรตู้อเนตเวตัวเอะไรเอดี้ว่ยจ้าาสวยจ้ามที่ยนน่้อส่สิบครับน้ำหนักน้ำหนักมาถามว่ารถเจอไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ปกติถูกไฟแต่ว่าหลังจากป่วยผมให้น้ำเกลือมาแล้วก็พอให้น้ำเกลือเสร็จกินอะไรก็อร่อยแล้ว ถ้าเกินอยู่สี่โลกว่าแต่เป้าหมายร้อยสามห้าก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งในเป้าหมายที่คิดว่าจะลดลงไปได้อยู่ใช่ไหมครับได้ได้อยู่ครับเพราะกจริงๆผมก็จะได้ชกวันที่หกชกแทนใครไม่รู้แต่ว่าน่าจะทันหรืกไม่ทันครับว่ามันตอนนั้นผมเจ็ดสิบโลอยู่ถ้าจะลดลงไปร้อยสามห้าก็คง ทำไม่ทันก็เลยไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้รับชกไฟนั้ครับเสบก็ตุ้งยาดาราโหเนาะนี่บาบรชอเย่างนีเนาะไ้นต้องใชมาจริงนะยไ้นต้องชมาตุ้งยาดาราเอามาตุ้เอามาลูซาทูมีทวาลยเอามาตงว่าวรเวมเวชาล่เยดา ဘာတော့တိတော့တော့တော့ကြတော့မဖန်တဲ့36ဆိုရင်ဒီ Suzuki နဲ့သော်ရဲပွဲရပြီလားအဲ့ဒီ Jupiter Fighter Suzuki ရလည်းအရင်တော့သူညာ Suzuki Fighter ဟောင်းနဲ့တွေ့ရတယ် Suzuki Fighter တော့ထက်သွားတယ်နောက်တရားကြတော့ Thai Fighter တော့ထိုင်နေသူညာတွေ့ရတယ်အရင်တော့အဲ့ဒီတွေ့ဆိုင်မှဖြစ်မယ်နော်တော့ထားတော့ပြီးတော့မှ Suzuki ပြန်တဲ့ဒီ Dematic ကောက်ထုံ เออสู้สกินล่ะทိုးดา뢰တွေ့လာမကတေလာမတွေ့တို့ဒီ5938ဒီ6ရဲ့နှစ်စနေနှစ်မနေ့ကတော့ရပွဲอ่ะဒီပတ်80တူปွဲရထားပြီးတဲ့သူဝဲချတာပြီးမိလိုက်ဟိုးတူကတအားဒီမှာသူမမ throw ออกဒီ555 39มาเนี่ยปွဲကိုชิปไปได้ตูด้วยผ่านก่อนส่วนแบกต่ําเข้าไปยังไงต่อสมมุติผ่านไป20 ก็ถ้าผมผ่านวิศวกรได้ผมก็จะตั้งใจควบคุมอหารแล้วก็ซ้อมเพื่อฟเวทไร่สามห้าครับงานม่ว่าที่พักนี่ที่ปมาจดเช่ไหนหรือสิ่งนี่เป็นเซตต้ามันเราที่ไทยเวทที่จะต้งเรียนรูายเวทดาวตัวเม่์หนี่ย่ัเสตต้มัน่ลายเตัวเว่ ดาวจชอชาไหนล o ชลวทดาวทรัยงไทยิตงรงนี้ก็ยังไงบ้างเรื่องการซ้อมเปลี่ยนแปลงยัไงบ้างก็การส้างผมก็เปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่อาจารย์เอ็มเข้ามาดูแลครับก็ตัวเล็เจมงมูดยามเราเงยไทยครับตั้งแต่อาจารย์เอ็มเข้ามาสอนมาเิ่มน รู้สึกความมั่นใจการออกุธของแซยก็ดีขึ้นอันนี้คือมีมีผลเยอะเลยก็ <c oughs> มีผลเยอะครับก็ความมั่นใจก็เกินร้อยครับสภาพร่างกายสภาพจิตใจความมั่นใจของตัวเองมีขึ้นมาแล้วก็มองถ้าผมได้ต่อยร้อยสามสิบผ้าผมก็ว่าน่าจะมีอนาคตที่สดใสกว่านี้ครับโอเคดีแล่าปบบ่ะว่าเซบัสตอาอาจจะรอจีประกันจะจดแค่ไหนลระสิเนาะ तो फाइव वे टाउन सिनथोल मु ब တကယ်လို့သူဖိုက်ဝေးတာဆင်ထိုးလို့ရှိရင်သူရဲ့အနာကဒီတစ်ချက်ပုံပြီးတော့လာပလန်းဆန်းသွားမယ်တဲ့ဟုတ်ချေသူဆိုက်အရင်တော့ပတ်တော့သူဖြားလာတော့သူဖိုက်ဝေး टाउन ဆင်ထိုးတယ်အဲ့မှာဝိတ်ချတာဘယ်လိုဖြစ်ကမကမဖြစ်သွားလားမသိဘူးအဲ့မှာအဖြားပါဖြားပါတဲ့ပြီးတော့ဆေးဟိုရသွားတယ်အဲ့မှာလပွဲနဲ့ပွဲနဲ့တွတ်သွားတယ်အဲ့ဒီဖိုက်ဝေးဖိုက်ဝေးအားလည်းသူ 怎么徒步目标？别话没说，都是上土了的包田里子，俺包田么土了。哎 <noise> 嘛，主要那小规模伢罗，你田内里子少来着，俺包少来着，我田内里子呢，俺包田么田少了，都安那边伢的呀，一路山要跑那的不？到西山那的不？比包田那里子嘛。啊，拄着啊，刚做卫生路了走路呀。 ပါပဲတော့ပေါတရ45မှာအမှိုက်ဖိုက်တာရဲ့အကောင်ကိုကြီးတော့သူရှင်းနိုင်မှုလေ။ Okay ဒါကြတော့ CIA ပြည့်ရဲ့ဝိတ်ချူအင်တာဗျူးပေါ့နော်။အေးလာမယ့်ဒီဇင်ဘာလ19ရက်နေ့ဝါဖာဒီဖာတယာ30ကို။နောက်ပြည့်ချူအင်တာဗျူးလေပါသူ net ဖိုက်တာကျတော့ပုကောကန်ဝဲဖိုက်တာပဲသူထက်အသက်ကြီးတယ်35နှစ်လောက်ရှိမြေ။ 35နှစ်လောက်ရှိမြဲ1မှာဆင်နပွဲပဲထိုးတဲ့တပွဲနိုင်တပွဲရှုံးတဲ့ဖိုက်တာသူကြတော့ပွဲမနဲ့တော့ loyalty ပြောတဲ့ဒီပွဲမှာစက်ပြာဒီပွဲမှာသူလဲ born ပွဲချနိုင်ပွဲဖြတ်မယ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲတော့သူ born မရတာကြာပြီတဲ့ဟုတ်တယ်သူနောက်နေဆုံးဖိုးတဲ့နပွဲကြတော့အမှတ်နဲ့ပဲပွဲပြီးတော့ born မရလိုက် born မရလိုက်ဘူးဒီဖိုက်တာလဲသူ့လူမျိုးအတွက် 我个把个也好，有这么发达。南安最多，最南咯。我比如说南安咯，也谈南安，他说的谈什么个把的都报名。然后都给人路苗子，我嘛个把的苦呀，都老百姓的金了不？我去看人家家的，都要都要帮带吧，都要关注人家要啥时候，从我们边上的人。 ตัวตัวซาဝင်มีထွားတော့ဒါပေမဲ့သူမှာအစင်းနဲ့ပြစ်ပြ connection လို့ရှိရင်ပါတယ်တော့ဒီဘွဲမှာပါတယ်ထက်တော့မလဲဘောဒီတော့အရင်ပို့ပြီးတော့ထက်တော့မယ်တဲ့ဒီပညာ바이ဆန်ယာမှာတော့သူတော့ပေါ်ထက်ပေါ်တော့သူနေနေတိရဘာဘယ်လိုအညတ်တော့နေရာတူတူလေ့ကျင့်တော့ကပေါ်သူတော့ပြန်တင်ပြေးနေရတယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ်သူတော့ပြန်တင်ပြေးနေရတယ် hat tinya piam mae pa ko di one ma pa lo ta so pa ko ta a ne jet phit ma la bo tu ta ma phit nai hote ba lo pa ko di ma ma tho me hote japan ma japan ma tu japan ma pwe de toa hone ni no pwe de toa ka za ni okay na na ki tu kai a di di pa ko tu chacha na lo si private town to shin to အခုအတူအခုတူထောဒဝက်တန်းကြရပေါက်တရားနဲ့၄၀တူတက်အကောင်းဆုံးဝက်တိုင်မျိုးကိုကြားမယ်ဆိုပေါက်တိုင်ဝက်သားကွန်ကိုဝက်နိုင်ရပါပဲပေါက်တရားနဲ့၄၀တက်မယ်။သူဝက်စင်ထောဒပေါက်တရားနဲ့၃၅ဝက်သူဆေးအောင်ဒါတိုင်းရောက်သွားတယ်သူဝက်ခြင်တာသူလာဒီမှာဂျိုဟာနဲ့ဒီများတွေ့ပြတဲ့ဂျိုဟာအ봐သူမလာတော့မှဂျိုဟာနဲ့ဒီများဘလက်ဘတ်တယ်နဲ့ဒီများပြေးတွေ့လိုက်တယ် မကြဟလာမောက်အမောက်ကြဟလာမောက်တော့โอเคဒါတော့စရပြပေးကျိုးနေတာဒီပါးတကဲတော့ပပတော့သူပဲဖြတ်နိုင်လို့ရှိရင်သူပဲဖြတ်ရတော့သူပဲဖြတ်မယ်တဲ့သူလည်းသူလည်းဘာနာမရတာကြပြီโอเคဒါကြရတော့ကရင်လူမျိုးရဲ့ဒီဝမ်းမဆိုရင်ကရင်လူမျိုးဒီထိတ်တန်းရတာဆိုသူတရမရှိသေးတယ် channel လို့ channel အပြည့် thai ကိုရင်နေတာဒီအမှပဲရှိသေးတယ်။တောင်မြန်မာကရင်စိုးလင်းဦးလဲစိုးလင်းဦးလဲအမှပဲရှိသေးတယ်ပြောစာချောင်းရပြီခဲ့တဲ့ခနိုင်ပွဲရှားလုံးမရတော့လား။ Okay ဒီ15 15 15 2019မြန်မာဖိုက်တာတွေတော့ပါလာမှာမဟုတ်တော့ပါဘူး။ Okay ဒီလာပါပဲဒါတော့စေဘရဲ့